เราต่างตามหาบางสิ่ง เป็นบางสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกพิเศษทุกครั้งที่ได้ออกเดินทาง การเดินทางของเรา บางครั้งมันก็คือการที่เราได้เดินบนเส้นทางที่เราเลือก และได้ออกแบบมันด้วยตัวเราเอง เรื่องราวข้างทางมากมาย และจุดหมายก็ไม่ใช่ประเด็นสำคัญอะไร บางครั้งการได้โลดแล่นบนถนนสวยๆสักเส้น หรือได้ตื่นมาเห็นทะเลหมอกจริงๆสักครั้ง เพียงเท่านี้การเดินทางก็ได้เปลี่ยนความธรรมดาให้พิเศษขึ้นมาไม่น้อย และหากจะให้พูดถึงความพิเศษขึ้นไปอีก เส้นทางของเราบางครั้งก็คือการให้ และการได้เติมเต็มเส้นทางความฝันของคนอื่น และการเดินทางหลายพันกิโล ก็มีสิ่งหนึ่งที่มั่นใจ ศูนย์บริการโตโยต้า ดูแลทุกเส้นทางเพื่อเติมเต็มความฝันและทุกเรื่องราว ลูกค้าคือหัวใจ พิธานใส่ใจให้บริการ